พระปฏิมาหลังทุบนิยม สร้างจากตะกั่วเก่า ตะกั่วนมสะสมในถ้ำ เลิศล้ำคงกระพันเกิดตำนาน ชนกล่าวขานชื่อพระท่ากระดาน มหาชนนิยมแต่โบราณ โดยสืบสานพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิก พี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจร่วมกันเนาะนะครับเพิ่มยอดครับ <laughs> ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นพระท่ากระดานนะครับ เป็นพระท่ากระดาน ของกรุวัดต้นลำไยนะครับ เป็นพิมพ์เล็กสวยงามมากนะครับ ล่าสุดพี่สาวใจดีนะครับ จากจังหวัดนครพนมปิดไปพิมพ์ใหญ่3องค์หมดเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับ รับประกันแท้ เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ โดยสืบสานพุทธศิลป์พุทธคุณ พุทธศิลป์คืออะไร พุทธศิลป์ก็คือเป็นพิมพ์พระนี่แหละ ศิลปะงดงามเป็นพระปางมารวิชัย สร้างเกศคดนะครับและมีสนิมแดงที่ดวงตาดวงพระเนตรด้วยนะครับ พระชุดนี้ นะครับ มวลสารที่นำมาสร้างคร่าวๆนะครับ ก็คือ เป็นตะกั่วเก่าอายุกว่า 600 ถึง 700 ปีจากถ้ำลั่นทม จังหวัดกาญจนบุรี ได้นำมาปั๊มโดยไม่ได้หลอมใหม่ ก็เลยพระเนี่ยก็เลยติด คราบกรุคราบไข่คราบสนิมแดงมาด้วยนะครับ โดยพระครูกาญจนกิติศาสตร์อดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยในยุคนั้นสมัยนั้น พิธีปลุกเสกสุดยอดมากครับ เทียนชัยในพิธีการปลุกเสก ได้ไฟพระฤกษ์ ได้รับพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9นำไฟพระฤกษ์มาจุดเป็นเทียนชัยในพิธีปลุกเสก เถิบลงมาแผ่นทองที่นำมาปิด แผ่นทองที่นำมาปิดฐานพระเพื่อเปรียบเสมือนกับพระกูเก่าเนี่ยเนื่องจากพระกูเก่านั้นจะลงทองเป็นส่วนมาก แผ่นทองคำเปลวนี้ได้การรับการปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เห็นไหมครับ พิธีสุดยอดไหมครับ เดี๋ยวกล้องไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ก่อนเอาไปตรงนี้ก่อนนะครับ รายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นได้แก่พระธรรมคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ และหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเกจิคณาจารย์แห่งยุคที่มีชื่อเสียง สุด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 แล้วของยุคนั้นนะครับ ที่มาปลุกเสกสุดๆแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ที่จะโอ้โหเข้มแข็งทั้งหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเปิดวัดบางพระนะครับ หลวงพ่อ อุตมะวัดวังวิเวการาม คือพุทธคุณครบเครื่องจริงๆ ทั้งเมตตามหาเสน่ห์คงกระพันชาตรีนะครับโภคทรัพย์หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับโภคทรัพย์นะครับ หลวงพ่อคูณนั้นครอบจักรวาลหลวงพ่อเปิ่นในซ้ายมหาอุด คือพระชุดนี้นะครบเครื่องจริง ๆ พระชุดนี้ครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ครบเครื่องมากนะครับ ก็โดยเนื้อหามวลสารเก่าเนี่ยเขาจะเชื่อว่า ตะกั่วที่นำมาปั๊มเป็นพระก็คือตะกั่วนม ตะกั่วนมนี้ก็คือเป็นตะกั่วที่พระฤาษีตาไฟ อันนี้ความเชื่อของคนท้องที่ท้องถิ่น เชื่อว่าพระฤาษีตาไฟได้ปลุกเสกไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ เห็นไหมฮะหลังทุบ ด้านหลังก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะก็คืออาจจะไม่เรียบเนียนนะครับ ส่วนบล็อก2เนี่ยถามว่าเสกพร้อมกันไหมเสกพร้อมกัน แต่ว่าใช้ตะกั่วใหม่นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำมันจะไม่เรียบเนียนนะฮะ ไม่เรียบเนียนนะฮะเห็นไหมครับ เขาบอกว่าจุดตายให้ดูที่ฐานพระจะมีคล้ายๆตะปุ่มออกมาเป็นเดือยนะฮะเป็นเดือยออกมานะฮะ ไม่ใช่พระหล่อแต่ว่ามีเดือยคือตอนในพิมพ์เนี่ยพิมพ์ที่ปั๊มออกมาเนี่ยมันมีเป็นแท่งออกมามันจะเห็นได้ แต่พอตัดขอบออกไปแล้วเนี่ยมันก็เหลือเป็นเนื้อเกินๆเขาก็เลยเรียกว่าเดือย นะครับ แต่พระชุดนี้จบที่พิมพ์และเนื้อหาของเก๊มีนะครับ แต่เก๊พิมพ์เล็กยังไม่เคยเห็น เห็นแต่เก๊พิมพ์ใหญ่ เนื้อไม่ได้พิมพ์ก็ไม่ได้ครับ ดูสองอย่างแค่นี้แหละ ผมอยากจะบอกว่า พระท่ากระดานเนี่ยเป็นพระทางเลือกนะของวัดต้นลำไยนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเป็นพระท่ากระดานยุคแรกกุเก่าเนี่ยว่ากันหลักล้านนะครับอะไรเรียนตามตรง ต้องเป็นล้านนะครับ ส่วนที่จะเล่นลองลงมาที่เป็นพระเกจิคณาจารย์ของกาญจนบุรีเนี่ยก็ต้องเป็นของหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะครับ ของหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ อันนั้นนะถ้าพิมพ์หน้าหนุ่มสวยๆเนี่ยเป็นหมื่นนะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าจะเล่นลองลงมาอีกเอาเนื้อหาเดียวกัน เอาพิธีใหญ่เหมือนกัน ก็ต้องวัดต้นลำไยที่อยู่ในมือของผม อันนี้เรียนกันตรงๆพูดตรงๆเนาะนะครับ พิธีใหญ่เนื้อหาเก่ามวลสารเก่า และคราบสนิมแดงคราบไขขาวเนี่ยก็คือติดมากับเนื้อเดิม เนื้อตะกั่วเดิมตั้งแต่600 ปีที่แล้ว มองย้อนกลับไปว่าเอ้าทำไมบอกว่า600 ปีถึง700 ปีทำไมไปสโคปในยุคนั้น เขาสันนิษฐานจากพุทธศิลป์ไงครับ พุทธศิลป์ของพระกุเก่าเนี่ย จะเป็นพระปางมารวิชัยนั่งคล้ายๆฐานสำเภามันโค้งๆเขาเลยตีว่าน่าจะอยู่ในยุคอู่ทอง ถ้ายุคอู่ทองเนี่ยก่อนกรุงศรีอยุธยา มันก็อยู่ในราวๆ600 ถึง 700 ปี และตะกั่วที่เป็นสนิมแดงเนี่ยมันก็ต้องผ่านระยะเวลาเป็นร้อยร้อยปี นะครับ อันนี้พี่ๆเข้าใจเนาะผมอธิบายช้าแล้วนะครับนะ สุดยอดนะแต่ว่านี่เป็นพิมพ์เล็ก แต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กตะกั่วเก่า บล็อกแรกนะครับ มาพร้อมกล่อง พิธีเสกก็สุดยอดแล้วครับ พิธีเสกก็สุดยอดแล้วครับ พิธีเสกก็สุดยอดแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่น่าสะสมนะใครชอบสายคงกระพันชาตรีนะครับ ใครชอบสายคงกระพันชาตรีเนี่ยไม่ควรพลาดในประการทั้งปวงนะครับ ผมบอกว่าผมสายตรงนะครับ ก็มีเก็บอยู่บ้างพิมพ์ใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยเช่าในชุดที่เก็บนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มาใหม่ก็จะทำมาทำลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ให้หายไปไหนนะครับ เพราะว่า พระเนี่ยยังไงก็หาได้ ประจำแต่ว่าสวยๆถูกตาถูกใจ มันไม่หาไม่ได้นะครับสวยๆถูกตาถูกใจเนี่ยหาไม่ได้ แต่พระเนี่ยมีโอกาสได้เช่าตลอดเพราะว่าก็ถือว่าได้สร้างเยอะ แต่สวยๆเนี่ยมีน้อยนะครับ สำหรับพระชุดนี้วัดต้นลำไยเนี่ย แบบนี้จะหายากสักนิดนึงนะครับได้โชว์แล้วก็โชว์หน่อยหน่อยเนาะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ที่คราบเต็มๆคราบเต็มไม่พอนะมีสนิมแดงไหลเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยสนิมแดงนะครับนี่ โอ้ยกล้องก็ไม่ชัดนะอยากให้ดูชัดๆนี่คือสนิมแดงที่ติดมา600 ปี ติดอยู่ในตะกั่วนมตะกั่วนมมันจะเป็นก้อนเท่ากำปั้นนี่แหละเป็นนูนๆนะครับพอปั๊มปึ้งลงไปติด เป็นรูปพระคราบไขก็ติดด้วยและสนิมก็ติดด้วยสนิมแดงเห็นไหมครับ นี่ สนิมแดงวิ่งเป็นสายเลยเห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ยหายากสวยๆอย่างนี้หายากนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นโค้งมาเป็นคลื่นทะเลเลยเห็นไหมครับ นี่คือความงามของศิลปะของธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับธรรมชาติเนี่ยสร้างสรรค์มา แต่สำหรับบล็อกพระพิมพ์พระก็คือมนุษย์เราได้สร้างขึ้น แต่เราบังคับไม่ได้หรอกครับว่าสนิมแดงมันจะไหลไปแบบไหน นี่ครับ สวยไหมครับเนี่ยยิ่งดูยิ่งสวยนะดูสิครับสนิมแดงมันไหลไปดูสิครับ ไม่เบื่อนะพระพิมพ์เดียวกันแต่ว่าแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเพราะว่า คราบมันขึ้นต่างกันนี่ฮะ บางวันนั่งส่องอยู่ไม่เบื่อนะครับสวยงามมากดูสิครับสนิมมันไหลไปอย่างนี้ครับ ดูแล้วก็สบายตานะครับสวยงามนะครับโชว์เฉยๆนะยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวว่าสายตรงไม่เก็บไม่ใช่นะครับ สายตรงก็มีครับ <laughs> นะครับ เอาละครับพี่ๆถ้าชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมหรือเป็น ID Line แอดไลน์กันได้ วันนี้ผมม่อนสุภกรสวัสดีครับ